ไม่มีวันใดที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในยามค่ำคืนหลับลงที่ไรก็ต้องตื่นมาเป็นธรรมดาของชีวิต ถูกลิขิตไว้ ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิดแล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไปหนทางยาวไกล ต้องมีจุดหมาย ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี้ ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักหนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความ
ฮัลโหลลุง
ฮัลโหลฮัลโหล
หมายมันเป็นอย่างไร
โอ้ยลุงมาไม่ทัน airdrop อ่ะมอร์นิ่งไป
ไม่มีแรงแต่ยัง
อ๋อ
รอ
ต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่
มัน กว่าจะถึงบ้าน
มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
หัวสมองมันไม่ค่อยดีด้วยวันนี้ กว่า จะเปิดกว่าจะติด ตอนนี้อยู่ไหน
ลุง
ิต
เนี่ยมอร์นิ่งกำลังจะไปตู้จะไปทำของไหม
แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
โอเคเดี๋ยวลงไป
ครับครับ
ไม่เคยน้อยเนื้อตามใจชีวิตที่ต้องใช้แค่เพียงเรี่ยวแรงค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพงแต่แม่งค่าแรงมันแสนจะถูก มันไม่พอใช้ ยิ้มให้ความอ่อนแอและไม่ยอมแพ้คำว่าขัดสนสู้ดิ้นรนจนแทบขาดใจ ก็เพื่อวันใหม่ ที่ดีกว่านี้ ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี้ ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักหนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต แต่กูไม่คิดที่จะ ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักหนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต แต่กูไม่คิดที่จะกลัว โอ้ กูไม่คิดที่จะกลัว แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
รักที่มีรักเธอให้ใจมันพัฒนามันนึกคิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะเข้ามา สักนิดหนึ่งกันสักนิดหนึ่งกันก็คิดคิดถึง เธอ สัก นั้นที่มี ได้ที่มีไม่ใช่ ก็เธอสะกิดใจ แต่เธอคนนี้
ตอบมา
แค่เธอส่งยิ้ม มา รู้ไหมเธอทำฉันกระวนกระวาย
เปล่าเปล่า
เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้
อันแน่อันแน่
ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้อง
ลุงลุง
นะ
ทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรัก
กระซิบหน่อยลุง
ไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟน
ว่า
เขาเป็นไรเขาไม่คุยกับผมอ่ะ
ตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอ
อ้าวจะรู้ไหมเนี่ย
แต่วันที่เธอส่งยิ้ม
เขางอนอะไรไม่รู้เนี่ย
อยู่ด้วยกันทุกวันยังไม่รู้เลยแล้วลุงจะรู้ได้ไหมเนี่ย
เขางอนผมเมื่อวานไม่เป็นนะเพิ่งมางอนวันเนี้ย
เหรอ อะไรวะ
ใช่ ผมเข้ามาผมไม่ได้ไปหาเขาไง ผมเข้าเวร
อ่า
ออกเวรผมก็ขี่รถหาเขา
งั้น งั้นเข้าเมืองมาก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องโทรหาส่งข้อความบอกก่อน
ที่น่ารัก
ผมก็ส่งข้อความแล้ว
ขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ
ผมส่งไปแล้วเขาถามว่า อะไรมาหรือยังผมก็ตอบมาแล้ว
หรือจะมีวิชา
ไม่รู้แล้วทั้งนั้น
เอา
ไปดีกว่า
ที่เธอสะกดใจ
ลุงช่วยผมด้วย
หามองใครให้รักให้หลงต่อเธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้ม มา รู้ไหมเธอทำฉันกระวนกระวาย
ฮัลโหลกุญแจยังไม่หายใช่ไหม
ยังครับยังอยู่นะมอร์นิ่งต้องทำอะไรบ้างเอาของอะไรออกมาเท่าไหร่ลุงในตู้มีเต็มเลย
ชอบเธอง่ายได้
งั้น งั้นที่ในตัว
ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว
อ่า
ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ
เอาใส่ไปตู้เอาใส่ไว้ตู้ไว้ก่อน เดี๋ยวนะพวก ถ้าเศษทองเศษแร่อะไรยังไม่เอาไปโพลก็เอาใส่ตู้แต่ว่าถ้าจะเอาไปโพลก็เอาใส่ตัว
ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
เอ่อ จะลองตีไม้เบสอีกไหมวันนี้
ได้ครับ
ตอนนี้ในทองเอ้ยในตัวมีทองคำกี่อัน
ลุงกุญแจตู้มันตีตีทีเดียวติดเลยปะ
ติดเลยติดเลย
โอเคครับ
ทองมี154ครับ
154 154คือในตัวหรือว่าในตู้
ในตู้ครับ
แค่ครั้ง
งั้นเอามาใส่ตัวไว้100
ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ ทำไมไม่เข้าใจ
แล้วก็ ทองแดง100
นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว
ดูว่าในตัวมีเท่าไหร่
สั่นทั้งใจ
เอามาเพิ่มให้มันครบ100
คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้
ครับ
แล้วก็เหล็ก
แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไร
เหล็กก็ 100
ก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้ม
ครับ
ปูนสัก
ทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี
20ถุง
หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
ลุง
ครับ
ว่า
ลุงสโมกมาแล้วยัง
ไม่รู้เหมือนกันลุงเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
ลุงโทรผมโทรหาเขาก็ไม่ติด ผมจะถามว่าที่ทำไอ้ อะไรอะอะโลเวล่ามันทำตรงไหนอะเขาเอาออกไปแล้วอะเด็กเขาเปลี่ยนจุดไปแล้ว
อะโลเวล่า
หยุดมันไม่ได้ ทำไมไม่เข้าใจ มีรอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจน
ลุงแล้วไงต่อ
ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้ม
แล้วก็ตอนนี้ในตัวมีตัง
ทุกทีใจไม่ค่อย
ถึง5,000ไหม
อ่ามีถึงครับ
โอเคงั้น ลองตีอาวุธอีกรอบ อันนี้มันจะตีได้2ครั้งแล้ว ทองแดงกับ ทองแดงจะหมด ต้องไปเอาทองแดงมาใส่ตัวอีก100ถ้าตีได้2ครั้งแล้วอะ ลองเลย
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
บางทีตู้มันขี้อายนะเดินไปหลังตู้บ้างก็ได้สลับไปสลับมา
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อย
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ตอนนี้ในตัวทองเหลือเท่าไหร่ เหลือ50ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเอาทองแดงมาเพิ่ม100
หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
หมอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวลุงสโมกก่อนนี้
ผมว่าไง
ลุงเขาเปลี่ยนที่ทำอะโลเวล่าไปแล้วเหรอ
สวัสดีครับ อ๋ออะโลเวล่าตอนนี้ ประชาชนทำไม่ได้ละ
อ๋อทำไม่ได้แล้ว
ต้องเขาให้หมอทำอย่างเดียวตอนเนี้ย
แล้วเวลาเราจะไปซื้อครีมอาบน้ำก็ไปซื้อที่ไหนอะหมอ
ทีมอาบน้ำตอนนี้กำลัง
เอ้ยลุง
น่าจะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนระบบใหม่
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ใช้อย่างอื่นครับแทนอะโลเวล่า
อ๋อ
ยังได้อยู่ไหมครับลุง
ทำไมอะ คิดมีไหมน่ะ มีครีมอาบน้ำเปล่า
ผมไม่มีอะดิผมจะมาทำไว้อะ ผมหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วเหรองั้นเดี๋ยวเอาแบ่งที่ลุงไปก็ได้ปะ
ใช่
ทองคำในตู้เหลือเท่าไหร่
ขอบคุณครับลุง
กระเป๋าอะไร
13 15 ครับ
เอามาลองอีกสักทีก็ได้เอาออกมาสัก25
กระเป๋าอะไรคิด
15ครับลุง
25นะ
15เหรอ
ใช่ครับ
25แล้วก็ทองแดง50
เดี๋ยวอีกเอาอีก
ขอบคุณครับลุง พอแล้วลุง
เรียบร้อยนะคะ
เอาอีกเอาอีก
พอแล้วมันเต็มตัวแค่ห้าไม่ใช่เหรอลุง
มอร์นิ่งที่มอร์นิ่งขุดมาตั้งเป็นชั่วโมง
เอาใส่ตู้ไว้ใส่ตู้ไว้
ใช่
ตู้ผมไม่มีกุญแจดิ
เราจะมาละลายทิ้ง
ผมยังไม่
เอ้า
แบบนี้แหละ
ได้ทำเลย
ยังไม่มีกุญแจตู้เหรอ
ใช่เพราะผมไม่ค่อยได้ตี ของ
บางคนตี100ทีก็ไม่ติด
เฮ้ยมันต้องมีต้องทำ
ดวงล้วนๆ
ส่วนประกอบไม่พอปูนเหรอ
หึ
แร่อะไรเงี้ยมีเปล่า
ปูนเหลือเท่าไหร่
แร่นี้ผมขาดแค่ทองแดงกับทองคำ
เหล็กหมดเหล็ก
แร่ลุงมีแต่ว่าทองไม่มีว่ะทอง
มีเหล็กเหลือไหม
เดี๋ยวผมไปฟาร์มเอาก็ได้ลุง
อ่าเหล็กเดี๋ยวดูที่รถแป๊บ
ทำไมอะลุงเอานิ่งตีอาวุธเหรอ
ใช่อามอติ้งตีไมเบส
ขาดเหลืออะไรบอกนะ
ขาด ขาดทองกับทองแดง นอกนั้นลุง
ทองแดงอะมีแต่ว่าทองผมหมดเหมือนกันว่ะ
นอกนั้นลุงมีให้
ลุงหมดแล้ว
เดี๋ยวเอาเหล็กกับลุง
ลุงกระเป๋าอะไรครับ
ลุงเดี๋ยวผมมานะ
โอเค กระเป๋า31
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs>
แล้วกระเป๋าอะไรอ่ะ
มอร์นิ่งกระเป๋าเบอร์9
ในตัวมีเหล็กเท่าไหร่ตอนนี้ ตอนนี้ในตัวมีเหล็กอยู่เท่าไหร่
เหล็กอยู่5ครับ
ไม่ยุ่ง
มีทองแดงไหม
ขาดอะไรบอก
ทองแดงมี75ครับ
ตีกี่ทีเนี่ย
วันนี้ตีไป
มอร์นิ่งต้องตีกี่ทีอ่ะ
5แล้วนะ
ทองแดง101ตีได้2ทีเองนะ มอร์นิ่งบัตรดิวเพลเยอร์หมดยัง
ยังอยู่ครับ
มีอุปกรณ์ S บวกหรือยัง
มีอย่างละอันนะ
มอร์นิ่งมีครีมตัดเหล็กอันเดียว เอ็ดบัวขวานตัดไม้ มีดฆ่าวัว เคียวเกี่ยวข้าว
แล้วของเลเวล1อ่ะ
ก็มีครับมอร์นิ่งไปซื้อมาไง
อ๋อ เอางี้มอร์นิ่งเอาของ S บวกใส่ตู้ไว้หมดเลย เอาของ S บวกใส่ตู้ไป เดี๋ยวรอให้
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
มอร์นิ่งกระเป๋าอะไร
วันนี้กระเป๋าเบอร์9ครับ
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
มอร์นิ่ง บัตร new player หมดเมื่อไหร่ค่อยเปิด
ครับอันนี้เอาไว้ในตัว
ใช่เอาไว้ที่ตัวนั่นแหละเดี๋ยว มันเป็นอุปกรณ์เลเวล2ทีนี้ก็มอร์นิ่ง ถ้าบัตร new player หมดเมื่อไหร่ มอร์นิ่งเอาอุปกรณ์ทั้งหมดอะมาเก็บในตู้ให้หมดเลยแล้วก็เปิดกล่องเขียวเนี่ยให้หมด
ครับ
นั่นแหละ ลุงทำไว้ให้
ขอบคุณนะครับลุงมก
ของดีของดี
ของแพงบอกเลย ของดีด้วยของแพงด้วย
แม่ลุงมกดีกับมอร์นิ่งจัง
ตาแทบไหล
ไม่ลุงก็ ช่วยกันแหละ
นี่ อนาคต
อย่าคิดอ่ะ
อนาคตเลขาธิการ MC อะ
ครับลุง
ขาดอะไร ตู้
ตู้เดี๋ยวผมขึ้นเองก็ได้ลุงไม่เป็นไร
ไม่ขาดอะไรบอก
ตู้มันขึ้น
มี
อ๋อ
ตู้มันขึ้นไม่ยากนะคิดมันขึ้นอย่างเงี้ย
ผมแค่ปีนขึ้นไปบนตู้เนี่ยลุง
เฮ้ยปีนดูถ้าปีนได้
ปีนได้เนี่ยผมปีนให้ดู
บอกแล้วสาระไม่มีหรอก <laughs>
อะไรอะลุงก็ลุงถามมา ขึ้นตู้ยังไงผมก็ขึ้นให้ดูแล้วนะ
ลุงหมายถึงตู้นี้
ตู้ไหนอะ
ลุงทำไมมันบอกว่าส่วนประกอบไม่พออีกอ่ะ
นะ
เหรียญทองมีไหม
ปูนหมดยัง
เหรียญทองมีหรือเปล่า
คุณมี4ถุงเหรียญทองเป็นยังไงอ่ะ
เหรียญแมวทองอ่ะเหรียญสีทองอ่ะ นั่นไงว่าแล้วเชียว
เหรียญแมวทองมี14
อ่ะก็พอจะตีกี่ที มีทองเท่าไหร่มีทองแดงเท่าไหร่ เหล็ก
ทองแดง100
อ่ะ ทอง ทองก็มี50
ทองหมดแน่เลย
ทองไม่มี
นั่นไง
เรียบร้อย
<laughs>
นี่ ลุงมอร์นิ่งใช้ไม่ไหวแล้วนะ
เปล่าอะไร
บอกเลย
ฮะอะไรเหรอ
เปล่าอะไร
นิ่งใช้หนี้ลุงไม่ไหวแล้วอ่ะ
นี่อะไร
ลุงซื้อนู่นซื้อนี่ให้มอร์นิ่งไงมอร์นิ่งก็ฟาร์มเก็บตังค์อยู่
ซื้อ ซื้อตอนไหนอะ ซื้อตอนไหนวะ
ซื้อเรือซื้อรถให้มอร์นิ่งอ่ะ
เหรอลุงซื้อให้เหรอ
ลุงซื้อให้มอร์นิ่งเมื่อวานนี่ไง
อ้าวเหรอทำไมจำไม่ได้วะ
นั่นไงเนี่ยอัลไซเมอร์แล้วเราอะ
ผมบอกแล้วให้พักผ่อนเยอะ
ไม่น่านะลุงยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ
ตั้ง250,000แล้ววันนั้นก็ยืมเงินตาลือมา300,000อีก ซื้อรถให้มอร์นิ่งอ่ะ
อ้าวเหรอลุงไปยืมเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ลุงโมกเห็นลุงไปยืมไหม
นี่
ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ
เออ นี่ลุงโมก
มอร์นิ่งไปขอ
ไม่ได้อยู่ด้วยนะ
ก็ไม่รู้
ตาลือผ่อนเขาก็ไม่ยอม
คิดเห็นลุงไปยืมไหม
ๆไม่เห็นลุง
เออลุงไปยืมมาซื้อให้ตอนไหนวะ
แต่ลุงยืมผมอะผมเห็น
อ้าวเหรอมานี่ดิมานี่ดิ
ใช่ เนี่ยผมก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย
มานี่ดิ มานี่ดิ
ลุงไม่กล้าหรอก เออ
มอร์นิ่งมีทองอีก50นะ
ทำไมลุงโหดร้ายเช่นนี้
เอาคิดลุกขึ้นมา มานิ่งกระเป๋าอะไร
เบอร์9ครับมอร์นิ่งเอาทองมาใส่ที่ตัวอีก54
อ่ะเดี๋ยวลุงพาคิดไปโรงพยาบาลก่อน
เออไม่ต้องพาไปก็ได้ให้อยู่ตรงนี้แหละ มันตั้งนานเดี๋ยวค่อยไปส่ง ให้นอนไปก่อน
ไปก
ลุงคิดรอได้ไหมรอได้
อ่า นะ
ดเรียกหมอมีหมออยู่
ไหม
น้าสมกน้าสมก
มีหมออยู่ตั้ง4 คนกดเรียกเคสหมอดีกว่า
น้าสมกบอกวิธีใช้กล่องเตรียมอาวุธมอร์นิ่งหน่อย
ได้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 
ขออนุญาตพูดนะผมยังไม่ได้กดเคส ไม่เป็นไรลุง
อ่ะโอเค
ไปกดข้างหน้านู่นไปกดข้างหน้านู่น
รอแถวนี้ก่อนก็ได้
ไม่คิดว่ามันจะติดอีโมอย่างงี้ <laughs> ชิบหาย
โอ้โหลุงยืนกลางหลังอย่างนั้น
มันติดเลยใช่ไหม
ติดเลยถ้ายืนกลางหลังอ่ะ
บอกเลยไม่เคยกดติด
ยืนข้างหลังอะมันติดง่าย
เวรกรรม งั้นกดเคสได้ไหมเดี๋ยวลุงเอาตังค์ให้
ไม่เป็นไรลุงเดี๋ยวรอไปพร้อมลุงก็ได้
โอเค เดี๋ยวพาไป
อุ้มผมไว้นี่แหละ
ทำไมขึ้นไม่ได้วะ
ลุงว่าลุงเอทำของให้มอร์นิ่งมาล่ะงั้นเดี๋ยวผมเรียกเคสก็ได้ให้หมอมา
ฮะ อ้อ รถใครวะเนี่ย ฮัลโหลครับ เดี๋ยวให้ลุงมกดูแลไปก่อน
แล้วลุงก็พาผมมาที่นี่ด้วยนะผมเอารถอีก
ได้ รถอยู่นั่นใช่ไหม
ใช่ลุง
โหแล้วไฟหน้าแตก มืดเลยทีนี้
มองเห็นลุงไปข้างทางนี้
ฉันไม่สน ตัวเองตื่นได้แล้ว เธอทำร้ายตัวเอง
ผมเมื่อแป๊บนะลุง
ได้ได้
ไม่รักก็คือไม่รักไง ไม่เข้าใจ อะไรตรงไหน เธอเขาเธอรักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาเธอรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เจ็บพอแล้วก็พอ ดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตา อีกเลย เธอเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก ไม่พอแล้วก็พอ ดีกว่า อย่าไป ยื้อตามคนที่เขา ตัวเองตื่นได้แล้วจะฝันกลางวัน ถึงเมื่อไร ไม่รักก็คือไม่รักไง ไม่เข้าใจ อะไรตรงไหน เธอเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เจ็บพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตา อีกเลยเธอเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก พอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปวิ่งตามคนที่เขา ไม่เคยรักเรา ในพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปวิ่งตามคนที่เขา ไม่เคยรักเรา
ยืน
เลือดผมเหลืออยู่หน่อยหนึ่งด้วย
ยืนนิ่งๆยังไงก็ตายเหรอ
ใช่ยืนนิ่งๆอ่ะ
อะไรแวะ
ถ้าเมื่อกี้เนี่ยลุงใช้มันเซหรือสนับผมก็ตาย
แล้วไปทำอะไรมาทำไมเลือดเหลือน้อย
หรือ